รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาร่วมเติมเต็มความเป็นไทยด้วยกันอีกแล้วทุกสัปดาห์แบบนี้กับอิ๋งอิ๋งในรายการคนไทยใต้ร่มราชัน
ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกรุงเทพนับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทย ศาลแห่งนี้สร้างขึ้นสมัยรัชกาลที่1 ปัจจุบันมีเสาหลักเมือง2ต้น มีการอัญเชิญองค์สมเด็จพระปิ่นเกล้ามาประทับร่วมภายใน เพราะถือว่าสมเด็จพระปิ่นเกล้าเป็นพระสยามเทวาธิราชองค์หนึ่งที่คอยปกปักรักษาบ้านเมือง นอกจากนี้ยังมีเทพารักษ์ที่ทรงอิทธิฤทธิ์อีก5องค์ เรียกว่าเทพารักษ์ศาลหลักเมือง มีหน้าที่อภิบาลคุ้มครองคนดีทำหน้าที่ลงโทษผู้มิอยู่ในศีลธรรม โดยเทพารักษ์ทั้ง5ประกอบไปด้วย พระเสื้อเมืองที่มีหน้าที่คุ้มครองป้องกันทั้งทางบกและทางน้ำ คุมกำลังไพร่พลแสนยากร รักษาบ้านเมืองให้ปลอดภัย สงบร่มเย็นปราศจากอริราชศัตรูลุกลาน พระทรงเมืองมีหน้าที่ปกครองกระทรวงทบวงกรมต่างๆ ดูแลทุกสุขของประชาชนให้ร่มเย็นเป็นสุขสวัสดี พระการชัยศรีเป็นบริวารพระยมมีหน้าที่นำวิญญาณมนุษย์ ผู้ทำบาปสู่ยมโลก เทวดาองค์นี้เป็นที่น่าเกรงขามที่สุด เพราะจะขี่นกแสกเป็นพาหนะ พระกรข้างหนึ่งถือบ่วงบาศมัดวิญญาณ พระกรอีกข้างหนึ่งถือดวงไฟ ซึ่งถูกสมมุติว่าแทนดวงวิญญาณ เจ้าพ่อจิตรคุปต์เป็นบริวารพระยม มีหน้าที่จดจำความชั่วร้ายของชาวเมืองที่ตายไป อ่านประวัติผู้ตายเสนอพระยม เจ้าพ่อหอกรอง มีหน้าที่ดูแลเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในแผ่นดิน รักษาเวลาย่ำรุ่งเที่ยงคืน การเกิดอัคคีภัยหรือมีข้าศึกศัตรูประชิดพระนคร จากคติความเชื่อของเทพารักษ์ทั้ง5 ทำหน้าที่ดูแลรักษาพระนครและประเทศชาติ ซึ่งพระมหากษัตริย์และประชาชนให้ความเคารพนับถือ มาไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแล้ว จะเป็นการเสริมหลักชัยให้กับชีวิตอีกด้วย
สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue O Rhythm and Bro ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน
สำหรับเรื่องการ ก่อสร้าง หลวงพ่อเชื่อว่าใครๆก็สร้างได้ที่จะสร้างขึ้นมาเป็นตึกเป็นพระธาตุเจดีย์เป็นโรงพยาบาลเป็นคลินิกหรือเป็นศาลาการประเรียนเป็นอุโบสถคิดว่าใครๆก็สร้างได้แต่การรักษาและการบำรุงดูแล เพื่อให้เกิดความเป็นมาตรฐานหรือเราเรียกกันว่า maintenance เป็นสิ่งที่ต้องดูแลและให้ความใส่ใจอย่างที่สุด นั่นคือชีวิตจิตใจของเราเลย ฉะนั้น สำหรับหลวงพ่อละไซจะเป็นห้องน้ำก็ดี คลินิกก็ดี ในพระธาตุเจดีย์ก็ดีในกุฏิก็ดีในอุโบสถก็ดีบนเจ้าแม่กวนอิมก็ดีหลายคนยังบอกว่ามาเมื่อไหร่ก็เหมือนเดิมนั่นหมายถึงหลวงพ่อใส่ใจให้ความสะอาดด้วยความดูแลรักษามีคนดูแลรักษา 24 ชั่วโมงให้การรักษาดูแลเสมือนมาสิ่งปลูกสร้างนั้นมีชีวิตจิตใจฉะนั้นต้องอนุโมทนาบุญขอบคุณขอบใจกับทุกคนที่ได้ร่วมทำบุญกับหลวงพ่อในการสร้างโรงพยาบาลสร้างคลินิกบริจาคยาหรือให้เครื่องมือทำความสะอาดหรือน้ำยาทำความสะอาดที่มอบให้กับวัดเรามีแนวคิดเดียวกันเรามารวมระดมทุนร่วมกันในการช่วยเหลือกลุ่มคนเหล่านั้นอีกทั้งคนเปราะบางที่หลวงพ่อดูแลไว้เรามีแนวคิดเดียวกันเราบริจาคร่วมกันที่วัดห้วยปะกั้ง
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ส.ขอนแก่นฟู้ด จำกัด มหาชน
ช่วงคนไทยห่วงใยกัน สนับสนุนโดย
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกใช้น้อยงามทนผลดก เกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
ในยุคที่โควิดระบาดแบบนี้นะคะ อาชีพทางการเกษตร เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ และทำให้คนที่อยู่บ้านนั้นมีความสุขมากขึ้นค่ะ
มังคุดสวนนนท์เนี่ยคือลูกจะไม่ใหญ่มากนะคะ รสชาติจะออกหวานเข้ม แล้วก็เนื้อมังคุดเนี่ยจะเยอะเยอะกว่าเม็ดเม็ดจะลีบค่ะ แล้วประโยชน์ของมังคุดเนี่ยทางโบราณนะคะ เขาบอกว่าเวลาเรากินทุเรียนแล้วนะ แล้วเราต้องมากินมังคุดตามเพื่อไม่ให้เป็นร้อนใน ส่วนเปลือกมังคุดเนี่ยนะคะ เขาก็บอกว่าเอาไปต้มน้ำเพื่อจะเอามาทาน เป็นยาลดเบาหวานได้ อันนี้เราต้องลองดูนะคะ ถึงจะรู้ว่าจริงหรือไม่จริงค่ะ แล้วก็มาถึงวิธีการปลูกมังคุดกันนะคะ หลายคนสงสัยว่ามังคุดเนี่ยสามารถปลูกในบ้านได้ไหม วิธีง่ายๆเลยนะคะ การกินมังคุดเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามังคุดมีเม็ด เอาเม็ดเนี่ยไปตากแห้งนะคะ ตากแห้งเสร็จแล้วก็เอาไปเพาะชำค่ะ พอปลูกเสร็จมังคุดจะขึ้นมาต้นเล็กๆ ทีละใบ2ใบนะคะ จนมังคุดสูงประมาณขนาดเนี้ย ทางสวนเราก็เอาลงปลูกลงดินได้เลย ส่วนการดูแลรักษาก็คือใส่ปุ๋ยค่ะ จะให้กระตุ้นให้แตกใบอ่อนเร็วนิดนึง เราก็อาจจะใส่เป็น 16 16 ได้ค่ะ แต่เราจะไม่ใส่เยอะนะคะ เราใส่แค่ปริมาณนิดหน่อยให้แค่ต้นมังคุดสะดุ้งขึ้นมาค่ะ ช่วงการเก็บเกี่ยวก็เลือกลูกที่เป็นสีม่วงหรือเป็นจุดม่วง แล้วก็เอามาใส่กระจาด เอาผ้าชุบน้ำคลุมเพื่อให้มังคุดสุกเป็นสีม่วงเข้ม แล้วก็สามารถปอกทานได้
วันนี้ต้องขอขอบคุณปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกที่พาเราพบกับสิ่งที่สวยงามแบบนี้ค่ะ
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website inging.com YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋ง และที่ IG อิ๋งอิ๋ง1นะคะ
แม้ว่าสุขภาพร่างกายของแต่ละบุคคลนั้นจะไม่เท่าเทียมกัน แต่การให้โอกาสและค้นหาศักยภาพของตนเองนั้น ก็จะทำให้เราค้นพบในสิ่งที่เรากำลังจะฝันถึงในอนาคตข้างหน้าก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอรวรรณบุตรโพ นักกีฬายกน้ำหนักคนพิการทีมชาติไทยค่ะ ผลงานที่ผ่านมาที่ภาคภูมิใจเลยก็จะเป็นเหรียญทองอาเซียนพาราเกม 5 สมัยนะคะ แล้วก็เหรียญทองเอเชียนพาราเกม 2 ครั้งค่ะ สาเหตุความพิการตั้งแต่กำเนิดค่ะพิการโปลิโอขาลีบสองข้างค่ะเห็นเพื่อนๆเห็นทุกคนในครอบครัวเห็นคนรอบข้างเราเดินได้แล้วก็ รู้สึกว่าทำไมเราถึงเดินไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาค่ะแล้วก็ครอบครัวก็ไม่ได้แบบฐานะที่ดีเท่าไหร่ค่ะก็ค่อนข้างลำบากอยู่ค่ะ ค่ะครอบครัวก็สำคัญเป็นจุดเปลี่ยนของเราที่ทำให้เรากล้าที่จะออกไปสู่สังคมภายนอกค่ะพ่อกับแม่เลือกที่จะไม่ให้เราอยู่กับบ้านอยากให้เราใช้ชีวิตร่วมกับคนปกติทั่วไปอยากให้เอาตัวรอดได้ให้ออกไปเรียนร่วมกับคนปกติทำให้เรายอมรับความจริงว่าเราไม่สามารถเลือกเกิดได้แต่เราก็ยังใช้ชีวิตร่วมกับคนทั่วไปได้ค่ะ ตอนแรกก่อนที่จะไปเรียนปีนั้นจะเป็นไทยเป็นเจ้าภาพเฟสปิกเกมค่ะตอนแรกยังไม่รู้จักกีฬาคนพิการเลยแล้วพอเห็นในทีวีครั้งแรกเห็นคนพิการขาขาดเขาวิ่งได้แล้วก็แปลกใจว่าเขาก็ขาขาดเขาวิ่งได้ด้วยเหรอวิ่งเร็วด้วยอาจารย์เขาก็เห็นหน่วยก้านบอกว่าลองเล่นกีฬาไหมดูแขนใหญ่ๆลองเล่นกีฬาดูไหมมีพี่ๆเขาติดทีมชาติตอนที่อาจารย์บอกว่าได้รับใช้ประเทศชาติด้วยนะนั่นคือรู้สึกมีความหวังรู้สึกแบบอยากเป็นตัวแทนเหมือนพี่ๆเขาบ้างได้เป็นคนไข้ของท่านในการ ผ่าตัดขาได้รับการรักษาขาค่ะก็ทำให้เรา มีสภาพที่ดีขึ้นทั้งพ่อก็ได้เป็นคนไข้ของในหลวงในการรักษาดวงตาก็ยิ่งเป็นแรงบันดาลใจอยากให้เราอยากรับใช้ประเทศชาติอยากตอบแทนท่านบ้างค่ะก็ยิ่งทำให้เราอยากเป็นนักกีฬาค่ะ ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักกีฬาคนพิการเท่าไหร่มีชื่อคัดตัวติดแต่ก็ยังไม่ได้ไปก็ล้มลุกคลุกคลานแต่ก็ยังทนซ้อมอดทนซ้อมต่อเนื่องมาจนเราประสบความสำเร็จอะค่ะภูมิใจและดีใจมากก็บอกพ่อกับแม่เลยว่าเราได้เป็นตัวแทนทีมชาตินะได้ทำได้แล้วค่ะดีใจแล้วก็ภูมิใจมากค่ะที่ได้ร้องเพลงชาติไทยในต่างประเทศมันเป็นอะไรที่แบบได้ตอบแทนประเทศชาติค่ะ
ครับผมนายวุฒิชัยสุขเสวตผู้ฝึกสอนยกน้ำหนักคนพิการทีมชาติไทยครับสำหรับอรวรรณบุปโพนะครับเป็นนักกีฬาที่มีระเบียบวินัยในการฝึกซ้อมเป็นตัวอย่างที่ดีแก่นักกีฬารุ่นน้องมีจุดมุ่งหมายของตัวเองในการแข่งขันทุกครั้งในการแข่งขันครับ
พยายามมองหาแรงบันดาลใจหรือว่ากำลังใจจากรอบข้างหาพลังบวกจากรอบข้างนะคะมองคนที่เขาแย่กว่าเราเพื่อเป็นแรงบันดาลใจว่าเขายังไม่ยอมแพ้เลยเชื่อว่าทุกคนต้องผ่านพ้นช่วงเวลาแย่ๆไปได้ค่ะขอให้เราลุกขึ้นให้ไวอย่าใช้เวลาอยู่กับความทุกข์นานค่ะ นอกจากใช้บัตรคนพิการในการสมัครเข้าเรียนที่ศูนย์หยาดฝนแล้วนะคะ ก็จะตอนนี้ก็จะได้รับสิทธิ์รักษาฟรีนะคะ แล้วก็ได้เงินเดือนเดือนละ 800 บาทค่ะ
คนพิการและผู้ดูแลคนพิการที่ได้ลงทะเบียนและมีบัตรประจำตัวคนพิการ สามารถรับสิทธิเบี้ยความพิการ โดยกลุ่มความพิการได้รับเบี้ยเงินพิการ 800 บาทต่อเดือน ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2563 เป็นต้นไป คนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมถึงเด็กพิการทุกคนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี จะปรับเพิ่มเบี้ยความพิการจาก 800 บาทเป็น 1,000 บาท คนพิการท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับเบี้ยคนพิการ ให้ติดต่อสอบถามที่อบต.เทศบาล หรือสำนักงานเขต
สนับสนุนการผลิตโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ บริษัทคิตตี้และประเทศไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายอาหารสุนัขปันปันแม็กครบถ้วนโภชนาการ ทุกเม็ดคือความอร่อย อาหารแมวแม็กแคทฟู้ดอาหารแมวสูตรความเค็มต่ำ บำรุงสุขภาพคนและผิวหนัง ผลิตจากโรงงานมาตรฐาน ISO คิดถึงแมว คิดถึงคิตตี้เลิฟ สำหรับแฟนคลับของอิงอิง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website inging.com YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋งและที่ IG อิงอิง1นะคะ ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสคาร์ คนไทยชวนเที่ยววันนี้นะคะพามาสัมผัสความ modern ล้ำสมัยใจกลางเกาะภูเก็ตนะคะ กับ Hotel Icon ภูเก็ตค่ะ โรงแรมที่มีห้องถึง 98 ห้อง พร้อมความสุขที่รองรับวันหยุดในวันพักผ่อนของคุณค่ะ เมื่อคุณก้าวย่างเข้ามาใน Hotel Icon ภูเก็ตแล้วนะคะ คุณจะได้สัมผัสกับห้องทั้ง 4 type ที่คุณจะสามารถหาความสุขได้ในวันหยุดพักผ่อน Hotel Icon นั้นตั้งอยู่ใกล้กับหาดกะลนนะคะ คุณอยากไปชมพระอาทิตย์ตกดินที่แหลมพรหมเทพก็อยู่ใกล้ๆเองค่ะ กับความสุขในวันหยุดพักผ่อนของคุณ ซึ่งทางโรงแรมไอคอนภูเก็ตนั้นมีให้เลือกถึง 4 แบบด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้อง Superior ห้อง Ocean ห้อง Ocean Premier หรือถ้ามาแบบ 3 คนก็เป็นห้องแบบ Triple นะคะ โดยเฉพาะยิ่งนะคะ ห้อง Connecting Room มีให้เลือกถึง 20 ห้อง เรียกได้ว่าถ้ามาเป็นหมู่คณะนะคะ คุณไม่พลาดการ Connecting กันแน่นอนค่ะ Hotel Icon ภูเก็ตนั้นมีสระว่ายน้ำและฟิตเนสนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันกับห้องทั้ง 98 ห้อง ซึ่งรอคุณในวันหยุดพักผ่อนที่คุณจะมาภูเก็ตในครั้งหน้าค่ะ เมื่อมาถึงจังหวัดภูเก็ตนะคะ ถ้าคุณอยากทานอาหารโบราณโบราณอย่างฮอกเกี้ยนหมี่นะคะ ที่ไอคอนคาเฟ่ก็มีไว้บริการค่ะ ถ้าอยากรู้ว่ารสชาติของฮกเกี้ยนหมี่ภูเก็ตเป็นยังไงนะคะ ต้องมาชิมที่ The Icon ภูเก็ตค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ เป็นอาหารสูตรโบราณ ซึ่งเมื่อก่อนนี้คนฮกเกี้ยนเนี่ยเขานำเอาวิทยาการนะคะ และภูมิปัญญาของเขาเนี่ยมาฝากทิ้งไว้บนเกาะภูเก็ต และอีกจานหนึ่งถ้ามาแล้วต้องสั่งนะคะ อีก recommend ก็คือซีซ่าสลัดและคาโบนาร่าค่ะ เลือกไม่ถูกเลยนะคะ เหมือนกับคนสองใจเลย น้ำมะม่วงก็ชอบ โมฮิโต้ก็ชอบ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องลองทั้งสองแก้วค่ะ มาถึงแล้วก็ต้องลองสั่งดูนะคะว่าจะอร่อยขนาดไหน Hotel Icon ภูเก็ตอีกหนึ่งโรงแรมที่จังหวัดภูเก็ตที่อิง recommend นะคะว่า ถ้าคุณต้องการความสุขและความเพลิดเพลินในวันพักผ่อนแบบลงตัวต้องที่นี่ค่ะ 5 พฤษภาคม นายประสิทธิ์จันทรประสิทธิ์ ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 จังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานส่งมอบโครงการ ตลาดนัดชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ PEA เนื่องในโอกาสครบรอบการสถาปนากระทรวงมหาดไทยครบ 130 ปี ทั้งนี้ PEA ได้เข้าดำเนินการปรับปรุงระบบไฟฟ้า ดำเนินการเปลี่ยนไม้กระดานที่ชำรุด กล่องไฟฟ้าที่แตกหัก ปลั๊กไฟและสายไฟเก่า รวมทั้งเปลี่ยนป้ายตลาด ด้วยงบประมาณทั้งสิ้น 100,000 บาท เพื่อลดความเสี่ยงอันตรายจากการใช้ไฟฟ้า สร้างความปลอดภัยให้กับประชาชน ทั้งนี้ได้สนับสนุนการติดตั้งหลอดประหยัดไฟฟ้า LED เพื่อเพิ่มความสว่างไสวและทัศนียภาพที่สวยงาม ส่งเสริมการสร้างรายได้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนภายในตลาดนัดชุมชน สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website inging.com YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋ง และที่ IG อิ๋งอิ๋ง1นะคะ วันนี้หมดเวลาในการเติมเต็มความเป็นไทยร่วมกันอีกแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณโรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพที่มาร่วมเติมเต็มความเป็นไทยด้วยกันค่ะ